ในเรื่องนี้นะคะในส่วนของรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีการพูดถึงการตรวจสอบกรณีการเสียชีวิตของผอ.องค์การสวนสัตว์ด้วยนะคะก็จะแบ่งเป็นคดีอาญาโดยฝ่ายตำรวจทำหน้าที่นะคะขณะที่บอร์ดสวนสัตว์เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบกรณีของเก้งเผือกหายย้ำด้วยว่าเหรียญเนี่ยมีสองด้านอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจค่ะ นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีเหตุการณ์เสียชีวิตของนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งถูกนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลายิงเสียชีวิตภายในสำนักงานสวนสัตว์สงขลาขณะลงพื้นที่มาตรวจสอบกรณีลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานหายไปสองตัวนะคะคุณวราวุธบอกว่าก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะส่วนในเรื่องของการสอบสวนเพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติมนั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกันคือในส่วนของการสอบสวนคดีทางอาญาจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการส่วนกรณีเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่หายไปนะคะจะเป็นหน้าที่ของนายชวลิตชูขจรประธานคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ท่านรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านบอกว่าย้ำว่าเหรียญมีสองด้าน
อืม
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะอาจไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่นำเสนอตราบใดที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปหรือว่ามีข้อเท็จจริงออกมาเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้ อยากให้รอความชัดเจนจากคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่ติดตามสืบหาข้อมูลทั้งหมดก่อนเพื่อความชัดเจนรวมถึงกรณีอื่นของสวนสัตว์ในแต่ละแห่งที่อาจมีลักษณะสัตว์ที่หายผิดปกติด้วย เมื่อถามว่าจะมีนโยบายในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกอย่างไร นายวราวุธบอกว่าตนได้กำชับไปทางนายชวลิตว่าต้องหาผู้บริหารเพื่อรักษาการไปก่อนและต้องหาผู้บริหารคนใหม่มาแทนตำแหน่งที่ว่างลงเพื่อจะมีคำสั่งไปยังสวนสัตว์แต่ละแห่งเพราะตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำได้เพียงกำกับดูแล แต่หน้าที่การสั่งการตรวจสอบจะต้องมาจากบอร์ดบริหารแล้วจึงมีคำสั่งไปยังผู้อำนวยการในแต่ละสวนสัตว์ครับ
นายวราวุธนะคะยังบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจจะมองว่าตนเองเนี่ยลอยตัวเหนือปัญหาแต่ก็ต้องมาดูว่ากฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรนะคะเราต้องทำตามกฎหมายที่มีตนเองเนี่ยไม่สามารถไปละเมิดกฎหมายได้อำนาจการบริหารขึ้นอยู่กับคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ส่วนตนเองนั้นมีหน้าที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าในขณะนี้เราต้องแยกประเด็นก่อนเรื่องกรณีการที่ท่านผอ.องค์การสวนสัตว์โดนยิงเสียชีวิตก็จะเป็นกรณีหนึ่ง ส่วนกรณีเรื่องที่เก้งหายนะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตต่างๆนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทางบอร์ดขององค์การสวนสัตว์นะครับจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เร่งในการติดตามสอบสวนแล้วก็เร่งคลี่คลายนะครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลารวมถึงกองปราบเนี่ยก็ได้มีการตั้งทีมสืบสวนหาข้อเท็จจริงครับโดยเฉพาะกรณีของเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่หายไปแม้ว่าจะยังไม่มีการแจ้งความก็ตามรวมถึงยังสืบเสาะเรื่องปมของการสั่งย้ายด้วยครับ ความคืบหน้าการสอบสวนนะครับกรณีนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ ยิงนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเสียชีวิตภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาขณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานชื่อคุณภูมิกับคุณภาค หายไปอย่างปริศนานั้น วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาซึ่งรับผิดชอบคดีนี้ได้มีการวางกรอบในการสอบสวนเรื่องนี้นะครับโดยมีการตั้งข้อสังเกตในหลายประเด็นด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง ทำไมไม่แจ้งตำรวจตั้งแต่ตอนที่ทราบว่าลูกเก้งได้หายไป จนมาพบซากกระดูกนะฮะโครงกระดูกนะของเก้งแต่ก็ยังไม่ได้แจ้งนะความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
อืม ค่ะ
สองนะครับจะสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานกรณีที่มีการระบุถึงว่ามีงูนะฮะระบุว่าเป็นงูเหลือมด้วยที่ไปกินเก้งเนี่ย ว่าเวลากินตัวอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยจะคลายเลยหรือไม่หรือต้องใช้เวลาในการย่อยสลายนานเพียงใด ซึ่งปกติเวลาที่เราไปเห็นงูเนี่ยเขมือบสัตว์ตัวใหญ่ๆได้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะอยู่ในสภาพนั้นเพื่อให้กระดูกมันย่อยใช่ไหม
อา
เพื่อย่อยเนี่ยนานพอสมควรทีเดียวนะ
ใช่
ไม่สามารถเลื้อยไปไหนได้อยู่แล้ว
ใช่ เขาจะอยู่ตรงนั้นนานเลยล่ะค่ะแต่นี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
นะฮะ อ่า
อ้าว แล้วมัน
คายออกหรือเปล่านะฮะแล้วก็
<chuckles> เกิดอะไรขึ้น
คายออกไปแล้วงูเลื้อยหนีไปหรือเปล่าเนี่ยนะอันนี้ตำรวจก็ตั้งข้อสงสัย
ค่ะ
สามนะครับสืบสวนเรื่องของร่องรอยในพื้นที่เมื่อทราบว่าเก้งหายไปแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นมีร่องรอยของสัตว์ในการต่อสู้หรือว่าดิ้นรนเอาชีวิตรอดลักษณะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องไปดูมาให้ได้ว่ามีร่องรอยตรงส่วนนั้นหรือไม่นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังจะให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์ว่าการที่สวนสัตว์อ้างว่าลูกเก้งตัวแรกนั้นโดนงูเหลือมกินแล้วก็มาพบซากโครงกระดูกทีหลังนั้นจริงหรือไม่โดยจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์นะครับว่าพฤติกรรมในการหากินของงูเนี่ยพอกินไปแล้วเนี่ย งูจะเหลือโครงกระดูกไว้อย่างนี้ไหม
ค่ะ
คือสามารถย่อยสลายเนื้อหรือว่าส่วนอื่นๆไปแล้วก็คายแต่กระดูกออกมาหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็เอามาเทียบกับอายุของลูกเก้งตัวแรกว่าถ้างูเหลือมกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะเหลือโครงกระดูกเหมือนที่พบหรือเปล่านะครับก็เทียบดูว่ากระดูกเป็นของลูกเก้งตัวแรกไหมหรือว่าเป็นกระดูกของอ่าตัวที่มีอายุมากกว่านี้หรือว่าของสัตว์อื่น
อืม ค่ะ
และเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาอ้างว่าเป็นโครงกระดูกของเก้งเผือกเนี่ยอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงอย่างไร โดยทางนี้ถ้าหากการสอบสวนพบความผิดปกติขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะสืบสวนว่ามีการทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่า
อืม
คือลักษณะของการมาแจ้งนะฮะหรือว่าลักษณะของการไปอ้างนะว่ามีงูมากินแล้วก็พบโครงกระดูกแล้วนี่ก็เป็นโครงกระดูกของเก้งเผือกจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยเป็นการทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องไปดูข้อเท็จจริงก่อนหรือว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแล้วก็ถึงจะสืบสวนคลี่คลายคดีทั้งหมดครับ
ค่ะ เพราะว่าประเด็นในเรื่องของการลักลอบการค้าขายสัตว์ป่าเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ตั้งข้อสงสัยไว้นะคะ ส่วนทางด้านของตำรวจกองปราบเขาก็ได้ตั้งทีมสอบสวนเรื่องนี้เช่นกัน โดยสอบในประเด็นเรื่องของการโยกย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาทั้งสี่นาย โดยเฉพาะนายสัตวแพทย์ภูวดล แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ จากการไปสอบสวนญาติและคนใกล้ชิดเนี่ยก็ได้ข้อมูลว่านายภูวดลโกรธค่ะ นายสุริยาเป็นอย่างมาก ที่มีคำสั่งย้ายตนเองเนี่ยออกจากพื้นที่ โดยที่ไม่มีความผิด และนายสัตวแพทย์ภูวดลเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ว่าไม่ได้ทำผิด และตั้งใจทำงานมาโดยตลอด และก็ยังเคยตัดพ้อทำนองว่าทำไมไม่สอบสวนและสั่งย้ายคนอื่นที่มีความรับผิดชอบโดยตรง ตนเองเนี่ยเป็นแค่หมอที่คอยดูแลสัตว์ยามเจ็บป่วย และสุขภาพทั่วไปของสัตว์เท่านั้นค่ะ
ซึ่งจากการติดตามข่าวเนี่ยนะครับหลายท่านก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าในส่วนของนายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ยก็มีหน้าที่นะที่รับผิดชอบนะครับซึ่งก็ต้องดูแลในเรื่องของจำนวนสัตว์โดยตรงด้วยเหมือนกันว่ามีตัวไหนหายหรือว่าหายอย่างไรเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ค่ะ อืม ตรวจเช็คจำนวนอ่า
ใช่ฮะ
ต้องรายงานทุกๆวันอืม
ใช่นะฮะอันนั้นแหละก็เป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นการสอบสวนจากญาติแล้วก็คนสนิทที่ใกล้ชิดในส่วนของการไปสืบสวนนะฮะการ
ค่ะ
ที่สภ.เมืองสงขลาเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของการเรียกประชุมตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนกลางสภ.เมืองสงขลา
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในห่วงหนึ่งเนี่ยท่านพลตำรวจตรีดำรัสวิริยะกุลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งก็ได้ร่วมประชุมสรุปความคืบหน้าในคดียิงกัน แล้วก็การหายไปของเก้งเผือกด้วยเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าในส่วนของการสอบสวนคดีนี้เนี่ย จะมีการตั้งประเด็นในการสอบสวน
อืม
ไว้สองประเด็นหลักๆคือหนึ่งนะฮะอันนี้มีสองประเด็นเท่านั้นหนึ่งคือ
ค่ะ
สาเหตุของการยิงกันเนี่ย
อืม
มีความโกรธเคืองกันหรือไม่ และโกรธเคืองกันอย่างไร
ค่ะ
คือเรื่องอะไรกันแน่ว่าอย่างนั้นนะโกรธเนี่ยโกรธในลักษณะแบบไหนทำไมถึง
เออ ทำไมถึง
ยิง รัวๆหลายนัดขนาดนั้น
ใช่ ค่ะ
กระหน่ำยิงเรียกว่ากระหน่ำยิงก็ได้ทั้งศีรษะทั้งลำตัวเนี่ยคือพบปลอกกระสุนถึงสิบเก้านัดเนี่ยนะฮะนะฮะคือมีปมแค้นอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
อืม
นะฮะนี่คือประเด็นการสอบสวนประเด็นหลักประเด็นแรก
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือสาเหตุการหายไปของเก้งเผือกทั้งสองตัวเนี่ย นะฮะว่าเป็นสาเหตุของการที่ เกี่ยวโยงนะฮะกับเรื่องที่จะต้องมีการยิงกันเกิดขึ้นหรือไม่
อืม
เพราะว่าทางเรื่องนี้เนี่ยนะฮะสวนสัตว์ไม่ได้เข้าไปแจ้งความในเรื่องที่เก้งเผือกหายอย่างที่ ได้เรียนไปตั้งแต่แรก
ค่ะ
เพียงแต่มีการตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นกันเป็นการภายในของสวนสัตว์เท่านั้น ซึ่งในทางการสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบสวนคู่กันไปทั้งสองเรื่อง เพราะเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็นำมาสู่การฆ่ากันจนเสียชีวิตนะฮะ
อืม
พนักงานสอบสวนก็จะสอบควบคู่กันไปว่าเก้งหายจริงหรือไม่หรือมีการดำเนินการอะไรที่ทำผิดขั้นตอนทางกฎหมายหรือไม่ซึ่งพนักงานสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานในทุกเรื่องที่ทำให้เป็นสาเหตุของการ ฆ่ากันนะฮะ
อืม
โดยท่านพลตำรวจตรีดำรัสยังบอกว่าในส่วนของการหายไปของเก้งเผือกทั้งสองตัวเนี่ยตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าหายไปจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะคือยังไงมันก็ยังไม่ชัดนะน้องแอน
ใช่
มีภาพอามีว่ามีงูเหลือมอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวนั้นหรือเปล่า
อืม อา
นะแล้วก็โครงกระดูกที่พบเนี่ยเป็นโครงกระดูกของเก้งเผือกที่อ้างถึงหรือเปล่า
ใช่ แต่ที่เขาตรวจผลออกมาเนี่ย
นะฮะ
กระดูกที่พบเนี่ยนะคะ เป็นเก้งปกตินะ ไม่ใช่เก้งเผือก
อ้าวนั่นไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงสับสนกันอยู่ว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะว่าท่านต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
อา ค่ะ
ยังสรุปไม่ได้ว่าเก้งเผือกหายไปจริงต้องรอจนกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานจนถึงที่สุดแล้วก็ต้องหาพยานหลักฐานจากทางสวนสัตว์สงขลาเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่แล้วเรื่องของเก้งเนี่ยถ้าหายไปมีการลักลอบนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง ตามปมประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะนำไปขายในตลาดมืดหรือเปล่า
อืม
ถามไปถามมาสอบสวนไปสอบสวนมาก็พบว่าเก้งเผือกเนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ต้องการในตลาดมืด
ค่ะ
ไม่มีใครเอาไปทำยาดอง
อืม
หรือว่าเป็นยาบำรุงชูกำลังอะไรแต่อย่างใด
อืม
นะฮะรวมถึงเรื่องของเนื้อที่จะเอาไปรับประทานเนี่ยบางท่านบอกว่าเลิกพูดถึงไปได้เลยเพราะว่าเนื้อก็เหมือนเนื้อเก้งธรรมดาไม่ได้มีความแตกต่างอะไรแล้วก็มีเนื้อน้อยด้วย
ค่ะ ใช่ แล้วตัวมันก็ผอมนิดเดียวอะ <chuckles>
ใช่ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะซึ่งเอ๊ะตรงนี้เนี่ยก็ ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่จะต้องขโมยไปขายอะหรือว่าลักลอบไปขายอะน้องแอน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ยิงกันนะคะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็กรณีของเก้งสองตัวที่หายไปเนี่ย มันก็เลยทำให้มีการขยายผลนะคะ ในเรื่องของปัญหาการทุจริตต่างๆที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์สงขลาด้วย มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องของประเด็นนะคะ ที่ไปเชื่อมโยงกับแก๊งค้าสัตว์ป่าหายาก
อืม
การทุจริตในโครงการก่อสร้างหลายโครงการ รวมไปถึงเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาสวนสัตว์ รวมถึงค่าอาหารของสัตว์ด้วยนะพี่แจ๊คมันไม่ได้
โอ้โห
เป็นคดีความแค่การฆ่ากันตายยิงกันตายทั้งสองท่าน
อืม
รวมไปถึงกรณีของเก้งที่หายหรือว่าตายแต่ตอนนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรสืบสาวราวเรื่องลงไปจนถึงเรื่องของการทุจริตภายในสวนสัตว์แล้วเพราะอะไรเขาตั้งข้อสังเกตว่าสัตว์ภายในสวนสัตว์เนี่ย
ฮะ ใช่ฮะ อืม โอ้นั่นน่ะสิฮะ อืม
ผอมทุกตัวเลย
อ้าวเหรอฮะ
อ่า
ก็เนี่ยแหละมันจะเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันไปแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ทราบแน่นอนว่าสาเหตุที่มีการโกรธเคืองแค้นเคืองกันถึงขนาดที่จะต้องยิงกันเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของเก้งจริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าย้ายไปที่อื่นเสียประโยชน์อะไรไหมอย่างเนี้ยนะฮะหรือว่าเอ๊ะเป็นเรื่องที่ย้ายปุบปับ
อาค่ะ อืม
ทำให้ปรับตัวไม่ทันเพราะว่าก็รับราชการอยู่ที่สวนสัตว์มาตั้งแต่จบมาใหม่ๆอย่างเนี้ย
ค่ะ
อยู่มาหลายสิบปีมีครอบครัวแล้วก็ตั้งรกรากที่นี่แล้วก็ภรรยาก็
อืม
ทำงานอยู่ที่สวนสัตว์เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ยนะครับเรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องอื่นๆเหตุความแค้นทำไมต้องกระหน่ำกันขนาดนี้เพราะว่าเรื่องโยกย้ายก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
นะฮะอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องติดตามสืบเสาะกันต่อไปในขณะที่ล่าสุดเนี่ยนะครับเวลาบ่ายโมงวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณวัดห้วยกรุตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอันนี้เนี่ยทางหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานะครับได้นำศพของท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จากสนามบินสุวรรณภูมิถึงวัดห้วยกรุแล้วนะครับก็นำไปตั้งศพแล้วก็บำเพ็ญกุศลที่นั่นที่อำเภอศรีราชา
ค่ะ อืม
จังหวัดชลบุรีนะครับโดยมีบรรดาญาตินะครับรวมถึงมิตรสหายรวมถึงพนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชาวบ้านในพื้นที่
ค่ะ
มาร่วมรับศพกันเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยยกศพมาตั้งไว้ในศาลาหนึ่งเตรียมประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันนี้
อืม
ในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับและก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกวันนี้นะครับน้องแอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศในศาลาเนี่ยนะครับที่บริเวณวัดห้วยกรุตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่รักใคร่ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบพวงหรีดนะฮะจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
และก็ยังมีพวงหรีดของท่านวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะ